มาดูค่ะว่าฝ้าตื้นเป็นอย่างไร ฝ้าตื้นสาเหตุหลักเกิดจากอะไร ฝ้าตื้นส่วนใหญ่แล้วสาเหตุหลักเกิดจากแสงแดด ตัวแสงแดดนี่เองทำให้เกิดฝ้าตื้น ฉะนั้นในการที่เราจะดูแลฝ้าของตัวเอง เราจะต้องรู้ก่อนว่าคืออะไร หลายคนบอกว่าใช้ครีมและทำไมหน้าไม่หายสักที แต่พี่บอกว่าถ้าเกิดเราเป็นฝ้าตื้นๆ สามารถที่จะหายได้ ฝ้าตื้นคือแสงแดด ก็เป็นเหตุหนึ่ง ที่สองคืองอโมน เป็นงอโมน อันนี้คือเกิดจาก คนที่มีน้องหรือคนตั้งครรภ์ เพราะบางท่าน คลอดบุตรเสร็จแล้ว ตรงนี้สามารถที่จะหายเองได้ นั่นคือทำให้หายเองได้ แต่หลักๆที่กำลังจะบอกทุกคนว่า การใช้ครีมกันแดดตัวนี้ค่ะ เป็นต้นแบบ ครีมกันแดดเขาจะมีประสิทธิภาพมาก ฉะนั้น อย่าเบื่อในการใช้ครีมกันแดด อย่ารำคาญ เพราะครีมกันแดดตัวนี้เป็นตัวที่ปกป้อง ถ้าเปรียบตัวเราเหมือนรถยนต์ เขาทำหน้าที่กันชนให้เรา ฉะนั้นเคลียร์ผิวทุกครั้งขาดครีมกันแดดไม่ได้